สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ คลิปนี้เรามากันที่สถานะคนคุย หรือว่าความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ การอ่านจะเป็นการอ่านแบบโดยรวม ดังนั้นดูไปเป็นแนวทาง ดูไปเป็นไกด์ไลน์นะคะ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับฟังรับชมนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม กดติดตามเอาไว้ด้วย เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ เราจะเปิดทั้งฝั่งคุณแล้วก็ฝั่งเขานะคะ จะบอกว่า เรื่องราวอาจจะมีตรงหรือว่าไม่ตรงเลยก็ได้ หรือผลลัพธ์อาจจะไม่ได้ตรงทุกคน ฉะนั้นแล้ว ให้ใช้วิจารณญาณนะคะ หากใครต้องการติดต่อดูดวงส่วนตัว ว่าเอ้ยเป็นคำตอบของเราไหม เขาคิดเขารู้สึกยังไง ทิ้งลิงก์ LINE OA ไว้ที่รายละเอียดใต้คลิปแล้วก็ที่คอมเมนต์ให้แล้วนะคะ เรามาเดี๋ยวขอดู พลังงานฝั่งคุณแล้วก็พลังงานฝั่งเขาก่อนนะคะ พลังงานฝั่งเขาก่อนนะ คนคุยของคุณ คนที่มาเจอคลิปนี้ วีนัส The Sun จากตามหน้าไพ่เนี่ย ในช่วงนี้ตัวเขาเองถ้าเกิดดาวศุกร์ในตอนนี้ในตัวของเขาเดินดีเนี่ย ตัวเขาจะมีในเรื่องของ การเปลี่ยนแปลงภาพลักษณ์หรือรูปลักษณ์ตัวเอง หรือมีการออกกำลังกายมากยิ่งขึ้น หรือแม้กระทั่งแบบ ถ้าเกิดเขาเป็นผู้ชายคนของคุณนะคะ ก็จะมีก้นหนวดก้นเข้าอาจดูแลหุ่นออกกำลังกายเข้าฟิตเนส ถ้าเกิดคนของคุณเป็นผู้หญิงก็จะมีในเรื่องของการทำสวย การตัดผมเปลี่ยนทรงผม หรือแม้กระทั่งแบบการเปลี่ยนภาพลักษณ์การแต่งตัวอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ในช่วงนี้ตัวของเขาเองก็เหมือนกับให้ความสำคัญกับในเรื่องของการเงินเป็นหลัก ในตอนนี้ตัวคุณเองถามว่าวีนัสเนี่ยก็เป็นเกี่ยวกับดาวศุกร์นะคะ ก็เป็นเกี่ยวกับความรักเหมือนกัน ถ้าถามว่าพลังงานของเขาในตอนนี้ ถ้าเกิดคุณถามว่าเขามีใจไหม มีความรักให้กับคุณไหม มีความรู้สึกดีๆไหม มีนะคะ ในตัวของคุณ The Sun โอเค วันนี้เรามาดูกันในเรื่องของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนใช่ไหม ตัวของคุณเองก็มีการคิดริเริ่มที่จะแบบว่าเป็นการเริ่มความสัมพันธ์ การเริ่มรู้จักกันใหม่ ไม่ว่าที่ผ่านมาจะเป็นยังไง แต่เหมือนกับ โอเค เป็นการ บางทีเนี่ยจะเป็นการที่ตัวคุณก็พร้อมที่จะมีความรักครั้งใหม่แล้ว ในคนคุยอะค่ะ คนคุยจะยังไม่นับเป็นความรักครั้งใหม่นะ จะเป็นการศึกษาดูใจ แต่ว่าตัวคุณก็พร้อมที่จะเริ่มเป็นความสัมพันธ์ที่ชัดเจนหรือ คอมมิตเมนต์ ก็คือพร้อมสละโสดนะคะ คนคุยนี่ยัง ถือว่ายังโสดอยู่นะ อ่ะ มาเรามาเริ่มกันเลยนะคะ เนี่ย Justice การคิดทบทวนในเรื่องของความรัก แต่ว่า คนคนนี้จะเป็นคนที่ หนึ่งนะ ถ้าในเรื่องของความรักคือจะตัดสินใจช้ามากๆ เขาจะเป็นคนที่ บางทีไม่จำเป็นในเรื่องของความรักอะค่ะ เป็นเรื่องของเกี่ยวกับตัวเขาเองอะ บางทีอะการที่เขาตัดสินใจช้า มันเลยทำให้เขาเหมือนบางครั้งก็ตกมาตายในเรื่องของความรักเหมือนกันนะ แต่ถ้าเป็นที่ปรึกษาเป็นโค้ชให้กับพวกเพื่อนอย่างเงี้ย เขาอะจะเป็นได้ดีเลยนะคะ ถามว่าความสัมพันธ์เนี้ยเขาเองอะก็นึกถึงในเรื่องของขอบเขตหรือการตกลงในความสัมพันธ์เหมือนกันนะ ตัวของคุณอะบางทีอะต่างคนต่างนึกถึงในเรื่องของข้อตกลง แต่บางทีคุณอาจจะในบางคู่ในบางกรณี อาจจะมีการศึกษาดูใจกันมาสักพักใหญ่แล้ว จนบางครั้งคุณเหมือนปลงในเรื่องของความรักครั้งนี้ซะด้วยซ้ำนะคะ หรือแม้กระทั่งแบบ Hierophant เนี่ย อีกในหนึ่งคุณในบางคนจะมีความรู้สึกที่ว่า ถ้าคบกันแล้วไม่ได้พากันชีวิตดีขึ้น คุณเองคุณก็เหมือนต้องกลับมายั้งคิดในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ว่ามันตอบโจทย์คุณไหม คุณน่ะเป็นสายเปย์นะ ในเรื่องของความรัก แต่บางทีอ่ะออกแนว บางทีคุณจะไม่ทัน คือคิดอ่ะ ตัวเองอ่ะคิดว่าตัวเองทันในเรื่องของความรัก แต่อันนี้ได้บางคนก็ได้อาจ ไม่ทันจริงๆนะ แล้วก็ คุณเริ่มมีการปรึกษาผู้ใหญ่ หรือแม้กระทั่งเข้าวงการหมอดูเนี่ย ก็เพราะคนคุยคนนี้ซะด้วยซ้ำนะคะ เขาว่าเนี่ยที่ไมเขาถึงคิดช้ารู้ไหม เขาเป็นคนที่ใช้เหตุและผล นำในเรื่องของความรู้สึก ถ้าความสัมพันธ์นี้เป็นคนคุยแต่มีปัญหากันบ่อย มีการน้อยใจกันบ่อย มีการทะเลาะกันบ่อยเขาจะมีความคิดแล้วว่าถ้าเกิดตกลงปรงใจคบกันเนี่ย เป็นแฟนกันเนี่ย จะไปรอดไหม เพราะเขาก็ไม่ได้อยากรักๆเลิกๆนะคะ แล้วก็เขารู้สึกว่าถ้าเกิดเป็นปัญหามาก เขาคิดว่าไม่ได้พากันเติบโตพอนึกออกตรงนี้ใช่ไหมคะฉะนั้นแล้วอะถ้าเกิดความสัมพันธ์นี้ราบรื่นก็มีโอกาสที่เขาจะตัดสินใจได้ไวแต่เหมือนกับมันเหมือนมีเรื่องประชดประชันบางทีเขาเองเขาก็ประชดคุณคุณเองเขาก็ประชดเขาเหมือนกันหรือแม้กระทั่งแบบ เขาคิดว่าเขาไม่เคยเป็นฝ่ายผิดเลยอะไรอย่างนี้ด้วยเหมือนกันนะคะ ถามว่าตัวคุณเองคุณก็จริงจังในความสัมพันธ์นี้นะแล้วก็ ค่อนข้างที่จะมองความสัมพันธ์นี้แบบระยะยาวด้วยเหมือนกันแต่ว่าบางทีคุณเองคุณก็กลัวว่าเขาจะเบื่อคุณไหมเพราะคุณจะใช้ชีวิตค่อนข้างวนลูปวนลูปในที่นี้อาจจะเป็นทำงานเลิกงานกลับบ้านก็คือแบบไม่ได้ไลฟ์สไตล์แบบกระโดดโลดโผนอะไรสักเท่าไหร่นะคะ อีกนัยหนึ่งคุณจะเป็นคนที่พูดหรือแสดงออกในเรื่องของความรักไม่ค่อยเก่งด้วยในบางคนนะคะ ถามว่าตัวเขาเองอะค่ะ The Fool The Fool เดี๋ยวมาดูใน The Fool ในตัวของเขานะ เขาชอบนะเวลาที่คุณยิ้มเวลาที่คุณหัวเราะพอเขาอะคือคนนี้เป็นคนที่เหมือนกับ ไม่ชอบอะไรที่เป็นหนักๆจะชอบอะไรที่สบายๆหรือแม้กระทั่งนะ ถ้าเกิดอันนี้อาจจะไม่ได้แรงเท่าคำนี้นะคะคือเป็นความสัมพันธ์ที่เบาๆเป็นความสัมพันธ์ที่ อยู่ด้วยคุยด้วยแล้วสบายใจมีแต่เสียงหัวเราะคือไม่ต้องแบบรู้สึกกดดันหรืออยู่ในกรอบของคำว่าคนรักบางทีคนคนนี้อาจจะแบบเขาเรียกว่าอะไรดีอะ ถ้า The Fool เนี่ย ถ้าเป็น The Fool ที่เป็นผู้ใหญ่อะนะคะไม่ใช่ The Fool ที่เป็นเด็กแบบ เชื่อถือหล่อแหละอะไรไม่ได้ คือเขาจะมองไปถึงอนาคตแหละถามว่าพร้อมที่จะเริ่มความสัมพันธ์ไหมพร้อมแต่ก็ต้องมากับ1เหรียญคือความมั่นคงทางจิตใจนะคะตัวคุณเองก็เหมือนกันแต่คุณเป็นคนที่ถ้ารักใครแล้วอะคุณจะเป็นคนที่ค่อนข้างรักมั่นคงเลยถามว่าในตอนนี้ตัวคุณเองอะก็เหมือนกับคนที่โฟกัสในเรื่องของการงานการเงินเป็นหลักด้วยเหมือนกันนะคะ เขาถามว่าทำไมความสัมพันธ์นี้ช้า เขาเป็นคนที่เหมือนค่อยๆเป็นค่อยๆไปจนคุณรู้สึกว่า มันช้าไปด้วยนะคะในบางคู่ในบางกรณีคือเป็นหลักปีแล้วจนคุณรู้สึกว่า คุณ เริ่มบางทีคุณก็ไม่ค่อยอยากจะเชื่อใจคนคนนี้นะอาจจะเพราะบางคนเคยมีบาดแผลในอดีตมานะคะ The Love ถ้าถามเนี่ยอย่างที่บอกถ้าคุณมากับดาวศุกร์ถ้าเกิดคุณถามว่าเขามีใจหรือเขาชอบคุณบ้างไหมรักคุณไหมมีนะคะเพียงแต่เขารู้ว่าการตัดสินใจการคบกันครั้งนี้มันจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของคนทั้งคู่เลยอีกอย่างหนึ่งตัวเขามีความไม่ค่อยมั่นใจเหมือนกันว่าเขาจะดูแลคุณได้ดีไหมตัวคุณเองถามว่า ยิ่งคุณมีความสุขกับชีวิตกับไลฟ์สไตล์กับหน้าที่การงานการเงินของตัวเองมากเท่าไหร่คุณลองแบบไม่ได้โฟกัสที่เขาอะค่ะคุณลองสังเกตดูว่าเขาจะยิ่งเข้าหาคุณแล้วก็ วิธีความสัมพันธ์เนี้ยถ้าจะให้ดีขึ้นคือการพูดคุยเนี่ยอย่าเพิ่งให้มีปัญหาอะไรเพราะว่าเหมือนกับเขาเป็นคนที่ไม่ชอบแบกรับปัญหานะ อีกในหนึ่งเขามองว่าคุณเป็นคนขยันด้วยแล้วก็เป็นคนที่ มีความรับผิดชอบต่อชีวิตของตัวเองอะค่ะสิ่งที่เขามองคุณนะสิ่งที่คุณมองเขาคุณเองคุณก็ชื่นชมเขาเหมือนกันแล้วความสัมพันธ์เนี้ยต่อให้เขาเกิดปัญหาอะไรขึ้นคุณเองคุณก็พร้อมที่จะอยู่ข้างๆเขาเหมือนกันนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งบางทีคุณรู้สึกว่าเขานิ่งจน คุณ เดาไม่ออกอะว่าเขาคิดแล้วก็รู้สึกยังไงบางทีนิ่งแบบไม่ได้ถอยหลังนะแต่นิ่งแบบ มันไม่ได้พัฒนาขึ้นคนคนนี้คนที่คุณรู้จักเนี่ยเป็นคนที่รักคนยากมากๆรักคนยากแล้วก็เหมือนกันกับคุณค่ะแต่ถ้ารักแล้วก็คือจะรักอยู่อย่างนั้นไม่ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ถ้าเกิดตัวคุณมีปัญหาเขาเองเขาก็ ปัญหาแบบหน้าที่การงานอะไรอย่างเงี้ยเขาเองเขาก็พร้อมที่จะอยู่เคียงข้างคุณเขาอยากที่จะสนับสนุนหรือ support คุณในทางใดทางหนึ่งในสิ่งที่เขาทำได้นะคะ ต่อให้คนคนนี้จะมีคนคุยกี่คนหรือแม้กระทั่งผ่านเคยคุยกับใครมากี่คนเคยแต่งงานแล้วเคยใช้ชีวิตคู่มาแล้วแต่คุณเป็นคนที่ ดีที่สุด สำหรับเขานะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอย่างที่บอกค่ะ ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่คอยทำสิ่งต่างๆให้กับเขา เขาเองเขาก็อยากที่จะทำสิ่งต่างๆให้กับคุณเหมือนกันถึงศักยภาพในบางคู่ในบางกรณีจะไม่มีความพร้อมแต่ตัวคุณน่ะเหมือนเก็บสะสมบางอย่างอาจจะด้วยความที่ความสัมพันธ์มันไม่ชัดเจนก็เลยทำให้คุณบางทีคุณอาจจะมีความรู้สึกอึดอัดหรือเป็นความรู้สึกแบบมีความน้อยใจเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยด้วยเหมือนกันนะ อีกในหนึ่งคนของคุณน่ะคุณน่าจะรู้ว่าเขาเคยเจ็บหนักมาในเรื่องของความรักหรือแม้กระทั่งมีเรื่องในการสูญเสียทำให้เขายังไม่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ให้ลำดับความสำคัญในเรื่องของความรักรองจากหน้าที่การงานของตัวเขาเอง เหมือนเขาอยู่ในช่วงเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนผ่านชีวิตก้าวสู่บทเรียนชีวิตใหม่นะ ถามว่าที่ผ่านมาเขาเห็นคุณค่าในสิ่งต่างๆที่คุณทำให้เขาไหมเห็นนะคะไม่ใช่ไม่เห็นเพราะว่าคุณเป็นคนที่พยายามเหมือนกันทำให้ความสัมพันธ์นี้มันไปรอดพยายามประคับประคองความสัมพันธ์เนี่ยเขาเหมือนเขารู้นะว่าคุณเองคุณก็แบ่งรับแบ่งสู้ถามว่าความสัมพันธ์เนี้ยถ้าไม่มีการเกาะติดกันมากเกินไป เขามองว่าคุณเป็นผู้ใหญ่ นะคะ อีกนัยหนึ่งคนคนนี้เหมือนมีปัญหาเกิดขึ้นในชีวิตอยู่เหมือนกันตอนนี้แล้วถามว่า ทำไมเขาถึง ไม่ให้คุณช่วยหรือไม่รับความช่วยเหลือจากคุณเพราะบางทีแล้วเขารู้สึกว่าเขาเองเขาก็อยากแก้ปัญหาด้วยตัวเองนะคะคุณน่ะเป็นคนที่พร้อมจะช่วยเหลือเขานะ ขอเพียงแค่เขาบอกมาแต่ทีเนี้ยด้วยความแบบศักดิ์ศรีด้วยความอีโก้ในด้านดีอะนะคะเขาก็เหมือนกับถ้าเกิดแก้ปัญหาเองอะเขาจะภูมิใจมากอะไรอย่างนี้ด้วยเหมือนกัน The Star คุณรู้ไหมว่าคุณเป็นแสงดาวในชีวิตของเขานะคะ เขาอยากเป็นคนที่ดีขึ้น เพราะคุณตั้งแต่เขาได้มาเจอคุณเนี่ยเขาอยากเป็นคนที่ดีขึ้นบางทีคุณรู้สึกว่าเอ๊ะเราฉันไปเป็นแรงบันดาลใจเขาตอนไหนบางทีคนเราไม่รู้ตัวแต่มันอยู่ในกิจวัตรประจำวันของคุณหน้าที่การงานของคุณหรือไลฟ์สไตล์ของคุณซึ่งคุณเป็นสายทุ่มเทมากๆนะเอาจริงๆแล้วความสัมพันธ์เนี้ยคุณเองคุณก็มีความกังวลเล็กๆเหมือนกันว่าคุณจะเป็นคนรักที่ดีพอสำหรับเขาได้ไหมอะนะคะ หนึ่งดาบเดี๋ยวมาขอดูหนึ่งดาบสามไม้เท้า The Hermit การทบทวนการตัดสินใจบางทีคนคนนี้เวลาที่อยู่นิ่งๆอยู่เงียบๆนะเขาเองเขาก็คิดในเรื่องของความรักเพราะว่าอะไร ตอนแรกก่อนที่เขาจะมาเจอคุณเนี่ยเขาไม่คิดที่จะมีความรักเลยซะด้วยซ้ำนะคะแต่คุณจะรู้สึกว่าทำไมความสัมพันธ์นี้มันยากอาจจะเพราะมาเจอกันมาคุยกันในช่วงที่ แรกๆดีพอเหมือนต่างฝ่ายต่างมีปัญหามันก็เลยทำให้ตัวคุณเองรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันช้าแล้วก็พัฒนายากถามว่าตัวเขามีการคิดวางแผนอนาคตร่วมกับคุณไหมคนคนนี้มีนะคะการแต่งงานการใช้ชีวิตคู่ ซึ่ง คุณต้อง ลดการพยายามทำให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้นก่อนเพราะไม่นั้นคุณจะเหนื่อยมากไพ่เจ็ดไม้เท้าแล้วมันกลายเป็นว่าความสัมพันธ์นี้นำไปสู่การ toxic โดยไม่รู้ตัวนึกออกใช่ไหมอะไรที่มันเหนื่อยอ่ะมันจะเริ่ม toxic แล้วแต่ทีเนี้ยอยากให้ตัวคุณเองไพ่อ่ะเจ็ดไม้เท้าเดี๋ยวมาดูนะของคุณอ่ะขอขยายเจ็ดไม้เท้าให้พยายามในเรื่องอะไร The High Prince การเข้าใจตัวเอง การนิ่ง การเลิกโทษตัวเองว่าไม่ดีพอค่ะ เป็นการพัฒนาตัวเอง เอาอดีตในเรื่องของความรักมาเป็นบทเรียน แต่อย่าเอามาซ้ำเติมตัวเองเด็ดขาด The Magician การรู้จักเล่นแร่แปรธาตุ คุณรู้ไหมว่าความสัมพันธ์นี้ถ้าเกิดอยากให้พัฒนาขึ้น คุณต้องหยุดวิ่งตามก่อน แต่ไม่ใช่ว่าเราไม่ทำอะไรเลยค่ะ ก็พูดคุยกันปกติ แต่ว่า ลองสังเกตดูบางคู่ก็ได้ ยิ่งวิ่งตามเขายิ่งเหมือนวิ่งหนีคุณนะคะ หนึ่งถ้วย ถามว่าเขามีใจชอบคุณไหม มี คุณเป็นอะไรใหม่ๆในชีวิตของเขาจริงๆนะ เป็นความรู้สึกที่เขาอยู่ใกล้แล้วเขาได้พลังงานเชิงบวกจากคุณ ทีนี้เรามาดูไพ่ข้อความจากเขาถึงคุณกันนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดถามว่าคนคนนี้จริงใจกับคุณไหม ไพ่หนึ่งถ้วยเขาจริงใจนะคะ เพียงแต่บางครั้งคนเราจะมีการที่ ทำอะไรผิดพลาดไปบ้าง แล้วก็บางทีเหมือนกับอยากให้บางทีก็อยากเป็นผู้นำคุณ แต่ก็มีการทำผิดพลาดไปบ้างก็มีนะคะ เขาเองก็เหมือนกับคนที่อยากให้คุณภูมิใจ นะ ที่มีเขาอยู่ อันนี้เขาถามว่าถ้าเกิดคุณไม่มีเขาคุณมีความสุขไหม อันนี้อาจจะเป็นประโยคคำถามของคนที่ทะเลาะกันบ่อย หรือน้อยใจกันบ่อยด้วยนะคะ เขารู้ว่าเขาทำทุกอย่างพัง แต่เป็นคนคุยนะเนี่ย อาจจะเคยทะเลาะกันหรือเปล่า เพราะว่ามันมีไพ่10ดาบด้วย บางครั้ง ถ้าทะเลาะกันไม่เข้าใจกัน เขาก็รู้ตัวนะว่าเขา ทำเป็นเพิกเฉยหรือทำเป็นเมินเฉยคุณ เขาไม่ตอบสนองเมื่อมีคนพูดถึงคุณ อันนี้น่าจะเป็นคนคุยที่มีปัญหากันนะ เอาจริงๆแล้วว่า The Magician เดี๋ยวปัญหานี้จะได้รับการคลี่คลายนะคะ คนคุยที่มีปัญหาปัญหาจากอะไร อาจจะเป็นในเรื่องของ คนใดคนหนึ่งที่รอความสัมพันธ์ที่มันชัดเจนหรือแม้กระทั่งปัญหาในเรื่องของการสื่อสารความไม่เข้าใจแบบนี้ด้วยก็ได้นะคะ คุณ The Wheel of Fortune เดี๋ยวความสัมพันธ์เนี้ย1เหรียญคุณกำลังจะได้รับของขวัญจากเขาหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ ดีต่อใจคุณ ทีนี้มาดูราศีหรือว่าลัคนาดาวศุกร์ดาวจันทร์ไม่ฝั่งคุณก็ฝั่งเขานะคะ พิจิก มีนกรกฎพิจิก ตุล เมษสิงห์ธนู มังกร เมษ โอเคค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้าขอให้ได้รักแล้วก็ได้รับรักอย่างมีความสุข สุขสมหวังในความรักทุกๆคนเลยนะคะ